สวัสดีครับ พบกับรายการ SW School Idol วันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาออกแนะแนวนะครับ วันนี้เรามากับโรงเรียน วัดปากท่อนะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย
สระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ชั้น2ลอยฟ้านะครับ วันนี้คุณครูมาทำอะไร คุณครูเนี่ยเป็นโรงเรียนเอกชนแห่งแรกในจังหวัดราชบุรี เพราะฉะนั้นการที่เป็นโรงเรียนเอกชนแห่งแรกนักเรียน จะมีอายุการตอบ ตัวไหนเอ่ย133มากไป เดี๋ยววันนี้คุณครู
เล็กๆแต่ว่าอบอุ่นนะคะ วิชา
สุริยวงศ์学校，很高兴认识你们。สวัสดีครับ ท่านในยุคโควิดแบบนี้เนาะโรงเรียนอนุ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงเรียนที่ 2 ของเรานะคะ ชื่อโรงเรียนว่าวัดสัทธาราชนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูบรรยากาศภายในนะคะ ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
มากไปเนาะมากไป130
132
ใครเอ่ยใครตอบใครตอบยกมือ
ยกมือ
บอกแล้ว
โรงเรียนคุณครูนะคะชื่อครูปูเป้นะคะสอนวิชาภาษาไทยนะคะ
ขึ้นมาอีก
ใช่ก็ยังไม่ใช่ ศิลปะ ใช่ไหม
ยังไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่
ไม่ให้
ทำอะไร ดนตรีนะคะ แล้วก็ ด้านหลังรอบข้างโรงเรียนก็จะเต็มไปด้วยคาเฟ่นะคะคาเฟ่ร้านแล้วก็จะมีเรียนพิเศษต่อเลยนะคะเรียนพิเศษ นักเรียนไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มแล้วนะเรียนพิเศษก็อยู่ในค่าเทอมที่เราเสียไปนั่นแหละนะคะแล้วก็จะมีถ้าเราไม่เก่งในเรื่องภาษาครูเชื่อว่าเด็กที่เนี่ยจะต้องมีความสามารถใครเป็นนักกีฬาบ้าง
เมื่อกี้ฟังออกไหม ไม่ออกเลยนะครับเมื่อกี้เราซื้อบอกว่าต้าเจียเฮาแปลว่าอะไร
高三年级的学生，很高兴认识你们，谢谢。
อ่า
Is 8. Today we are from Suriyawong School and
ฉันอยากสักไหม ยอม หุบลงในมือสักพักหนึ่งและเงยหน้ามองวันเวลา ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันไม่กล้า
โรงเรียนวัดสัทธาราชคุณครูก็จะมีข่าวมาบอกให้กับนักเรียนได้รับทราบว่านักเรียนจะไปเรียนโรงเรียนของครู
โรงเรียนวัดสัทธาราช ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับภาพบรรยากาศของโรงเรียนวัดสัทธาราชนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมโรงเรียนที่ 3 กันนะคะ จะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่โรงเรียนที่ 3 ของเรานะคะ ชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลวัดเพลงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในนะคะ ว่าเป็นยังไงไปเลยค่ะ วิชาอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักในเรื่องนี้นะคะวันว่าโรงเรียนครูร้อยกี่ปี
ฮะ ข้างหลังว่าไงลูกวัน
เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
ฮะ ยกมือยกมือคุณ1 2 3อาริมหน้าต่าง อะไรนะ
นะคะ10 นาทีใน10 นาทีนักเรียนสามารถหาข้าว
กดเบอร์เธอไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นสบายดีไหม เธอด้วยแฟนเราหรือเปล่าเธออยาก แค่คิดถึงเข้านอนแต่ก็ฉันกลัวเธอจะ
พูดไทยไม่ได้เลยพูดไทยได้ไหมคะ
啊，我介绍一下，我是中文老师，叫李老师，很高兴。
โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับภาพบรรยากาศนะคะของโรงเรียนที่ 3 ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโรงเรียนที่ 4 นะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกันไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนวัดเกตน้อยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไม่ต้อง
เลิกลากเลิกลาก
เอาเดี๋ยวไปให้เดี๋ยว
เลิกลาก
เอาสักคำหนึ่งก่อน
เดี๋ยวครูไปตัดแขนตัดขาแล้วกลับมาส่ง จะขอถามนักเรียนมีรางวัลมาแจกเป็น
พัดลม
ค่ะพัดลมมือถือ ครูจะถามนักเรียนว่า อายุครู150 ปีครูเท้าก็170 ปีเรียนนะคะ ก็เรียนตามปกตินะคะ จะมีคาบเรียนที่2เท่านั้นนะคะจบคาบเรียนที่2ปุ๊บหนูจะได้โรงเรียนวัดเกตน้อย เฮ้ ไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะ ไม่ได้ทานค่ะ
โอ้โหหนึ่งแกยากมากเลยคุณเอาออกไงเนี่ย
ไม่ทานอะไรเลยค่ะไม่ทานอะไรเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่โรงเรียนที่ 5 ของเราแล้วนะคะ ชื่อว่าโรงเรียนจรูญศรีวิทยาประชานุกูลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศภายในเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มันก็ดับ โรงเรียนของครูนะคะครูบอกไว้ก่อนเลยว่า โรงเรียนของครูนะคะ ก่อตั้ง มานานมากนะใครอีกเท่าไหร่นะคะ130ใกล้เคียงค่ะ มากกว่านี้ดูวันนี้มีของมาแจกนะคะเป็นอะไรคะ
พัดลม
พัดลมมือถือพอๆกับอายุครูเลยนะคะ ใครเคยเข้าตัวเมืองราชบุรีบ้าง เคยไหม
再见什么意思？
再见再见再见。
我是高大年级的学生。
ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน นั้นต้องแยกจากกัน อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยัง อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้ฉันคงจะทนไม่ได้ แล้วหัว
โรงเรียน วิทยาประชานุกูล และนี่นะคะคือภาพบรรยากาศนะคะ ของโรงเรียนที่ 5 ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามดูโรงเรียนที่ 6 นะคะ ว่าจะไปที่ไหนไปกันเลยค่ะ และนี่นะคะเราก็มาถึงโรงเรียนที่ 6 ของเรานะคะ ชื่อว่าโรงเรียนวัดเวียงทุนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศภายในกันเลยค่ะ ไปกันเลย ครูสอนวิชา ภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนจะมีตึกตั้งอยู่สีฟ้าๆนะคะ อยู่ใจกลางเมืองราชบุรีนะคะ เห็นว่าที่ปกติหนูมาที่นี่กี่โมงลูก
นะครับลูกไป 大家好นะครับเคยกินหม่าล่ากันไหม เคยอร่อยไหมครับ อร่อยเนาะค่าใช้จ่ายของ เข้านะครับไม่เอาผลคะแนนโอเน็ตไม่เอา
โรงเรียนวัดเวียงทุน ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงเรียนที่ 7 นะคะ เป็นโรงเรียนสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ชื่อว่าโรงเรียนวัดใหม่ราชบำรุงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในกันเลยค่ะ โรงเรียนของครูเป็นโรงเรียนเล็กๆค่ะที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสุริยวงศ์นะคะ มาให้สำหรับนักเรียนที่ตอบถูกว่าโรงเรียนพัดลมมาแจกค่ะ พัดลม ไม่ต้องแบ่งให้เพื่อนนะลูกเอา ของเราเองนะคะเฮ้ยไม่ลง ได้ไงอ่ะ
แต่ถ้าเสียเธอไปจะตายโดนคนหัวใจต้อง คงคิดถึงแค่นึกแต่เขาอยากให้เขานั้นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะหัวใจคงจะโดนทางไกลรักเขาแหลก
คือมามอบโปรโมชั่นพิเศษให้กับนักเรียน
เอาละค่ะ ผ่านไปทั้งหมด 7 โรงเรียนนะคะสำหรับ EP แรกนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชม EP ที่ 2 นะคะ ว่าเราจะไปโรงเรียนไหนกันบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจโรงเรียนสุริยะวงศ์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย